กล้องบันทึกหลังใน tank 300 ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ใหม่สุดล่าสุดของ TJ-CLUBแต่งรถนะครับ เป็นกล้องที่สามารถเสริมเพิ่มนะครับ กับตัวของเลนกระจกนะครับ ที่ถอดออกแล้วก็ใส่ตัวของเลนกระจกใหม่เข้าไป เป็นตัวกล้องนะครับ ใช้คู่กับเลนบันทึกหลังนะครับ สมบูรณ์แบบด้วย tank 300 ตรงรุ่นนะครับ บางทีลูกค้ามาใส่ครอบกระจก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นที่ทางร้านมีดีๆไป เจ็ดสิบ ไมล์ เอช พี นะครับ ก็ยังเห็นมุมต่างๆ ซึ่งมันไม่สวยงาม ตัวนี้เป็นของตรงรุ่นที่ใส่ ให้มองเห็นนะครับ ภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ในมุมของกล้องหลังนะครับ เหมือนตาดวงที่สามที่เราให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย อยากแต่งแบบนี้แวะมา ที เจ นะครับ เป็นอุปกรณ์ item ที่ต้องใช้งานจริงๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เข้ามาครับ ประตูท้ายไฟฟ้าพรีเมียม soft close ตรงรุ่นนะครับ กล่อง เอ ไอ Box Rockstar นะครับ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่น จี หกสิบสาม นะครับผม แล้วก็มา City หรือว่ารุ่นอื่นๆ ก็มีให้ครบเลยนะครับ อยากแต่งแบบไหนแวะมาครับ ที เจ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ นี่ครับ Entertainment ภายในรถก็ต้องมีนะครับนี่ฮะ อยากแต่งแบบนี้แวะมาครับ ตัวของ เอ ไอ Box Rockstar นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ยังโทรหาผมนะครับผม อ่าไป